สวัสดีค่ะ คลิปนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ นี่ค่ะ ร้านย่าหนิงนะคะ
ใส่
อ้าว ใครเนาะมาทำผมที่ร้านย่าหนิงนี่ เอ๊ะเดินมาดูค่ะ
สมอนชาแนลค่ะกับวีออส
เบิ่งก่อนค่ะลิงซันไง
เดินมาดูใกล้ๆนะคะ
มาขโมยที่ของย่าหนิงนะคะ
อ๋อ
อืม
นี่นะคะ วีออสนึกว่าอ่าหมอหนุ่มนึกว่ารูปหล่อคนไหนคะ
ของน้อยก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้เยอะเลยก็ต้องมีวิธี
นึกว่าอ่านายแบบท่านไหนเป็นวีออสนะคะโอ้
พอดีเมื่อเช้าสระผมพอดี
มาได้แล้วนะคะวันนี้
แล้วก็ช่าง
สระผม
เรามาดูอาชีพใหม่นะคะอาชีพใหม่
ช่างเสริมสวยนี่มาจากไหนคะ
อ๋อมาจากสุรินทร์ค่ะ
ของยูทูบเบอร์นะคะ
อ๋อ ช่างเสริมสวยนี่มาจากสุรินทร์นะคะ
อืม
เอฟ ซีท่านใดสนใจที่จะตัดผมนะคะ
อ๋ อ
มาได้เลยนะคะยายสมอนอะไรนะ
นี่ค่ะมีช่าง
สมอนบาร์เบอร์สมอนซาลอน
สมอนบาร์เบอร์นะคะ
อืม
สมอนบาร์เบอร์กกอกนะคะ
สมอนบาร์เบอร์สมอนซาลอน
อ้าวทำไมถึงใส่เสื้อเหมือนกันกับไอ
พี่เสือตัดได้ไหมครับ
เสือพาไปแท้
ซื้อร้านเดียวกัน
อ๋อ ซื้อร้านเดียวกัน
อ๋อเดี๋ยวว่านัดกัน
แต่วันนี้วันศุกร์
พ่อมา
ไปซื้อ
พอดีนะฮะ
ต่อยโปรดทราบพ่อมาต่อยโปรด
นัดกันไปซื้อด้วยใช่ไหม
อืม
พ่อมาต่อยอยู่ไหนมาตัดผมด่วน
วันนี้วันศุกร์นะครับก็เลยใส่เสื้อสีฟ้านะฮะ
อืม
อ๋อค่ะ
ช่วงนี้โควิดไม่ต้องไปเข้าร้านเสริมสวยในเมืองนะคะ
ปิดครับโควิด
ค่ะ
เอาไอ้เจ้าเลหลานยายรองนะอยากตัดผมอยู่นะ
เอา
เออ
อ่าใช่
เหรอ อ่าสมอนบาร์เบอร์เปิดบริการแล้ว
ไม่มี
โอ
ที่กกอกตอน้นี้นะครับ
ยายรองอยู่
นะคะ
เปิดเปิดร้านเลย
ไหนให้เลมาตัดผมกับยายสมอนด่วนนะคะ
เปิดร้านเลยใช้ได้นะคะร้านย่าหนิงนะคะ เปิดได้ใช้ได้ตรงนี้เลยนะคะมาตัดเลยนะคะ
ป๊าดเรามีช่างตัดผมอยู่ใกล้ๆ
ช่างตัดผมร้านกกอกนะฮะ
อ่า
เร็วมากนะครับ แป๊บเดียวนะครับเนี่ย
อืม
หมู
แล้ว
จะ
ค่ะหมู
เร็ว
เสร็จแล้ว
โอ้มันอยู่ไก่
มากแป๊บเดียว
ยายสมอนเปิด
ค่ะพี่น้องอด
ทำไมไม่
ร้านทำผมมากี่ปีแล้วครับ
เอาเด้อ
สามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
เปิดมาสามสิบกว่าปีแล้วนะฮะที่สุรินทร์นะครับ
โอ้
ที่เหลือก็เป็น
โอ้
อืม
ลูกจ้างเขา
อ๋อ
อืม
แต่ของตัวเองอะสามสิบกว่าปีที่
ก่อน
พี่วีออส
เหลือเป็นของของ
ครับ
มั่นใจแค่ไหนกับสมอนบาร์เบอร์
ลูกจ้างเขา
อ่า
มั่นใจครับเพราะว่าเราเคยตัดกับช่างมาเรารู้การตัดของของช่างนี่จะจะรู้เลยความรู้สึก
อ
วิธีการ
ถ้า
ืม
จับหวีอะไรกระไตก็
จับหวี จับหวีกับแบตเตอเลี่ยนฮะ
นี่เนาะอืม
อ๋ออ๋อ
คล่องเลยครับผม ฝีมือครับเป็นมืออาชีพครับ
ครับ
อืม
เพราะว่าเราเคยไปตัดไอ้พวกไอ้ที่
อ่ะคุณหันข้างนี้ไปให้คนชมดูโอเคโอเคไหม
อืมโอ
ครับ
เราเคย
เคค่ะโอเค
เราเคยไปตัดที่โรงเรียนที่เขากำลังฝึกหัดน่ะ
อ่า
เออรู้สึกว่าเขาจะการ
อันยายสมอน
การถือหวี
ถ้าค่อยจะ
ค่ะ
การแบตเตอเลี่ยนเขายัง
หัดนะเฮียนให้ค่อยนะแม่เด้อ
ยังไม่ค่อยเก่ง
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
อ๋อเวลา พวกนักเรียน
อ๋อ
ไม่เกินสองวันนะคะ
ฝึกหัดใช่ไหมเวลาเขาตัด
พวกฝึกหัดน่ะ
เหรอ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะอ๋อ
เราก็จะไม่ค่อยมั่นใจ
มันเป็นยังไง
อ๋อ
ถ้าไปไปตัดแบบนั้นใช่ไหม
งั้นก็จะมีวิชากับยายสมอนนะคะ
ใช่ใช่ นอกจากเราจะตัด skinhead อย่างเดียวเลย
จะมีวิชาตัดผมนะคะ
อ่า
อ่า เดี๋ยวจะบอกให้เขาเนาะ
แต่วันนี้มั่นใจมาก
ครับ
เราก็เอามีดไอ้บันไดไอ้ตัดผู้หญิงนะยายสมอน
เพราะตอนนั้น เคยไปตัดทรงทรงอ่าทรงอะไรนะทรงอ่า
ค่ะได้ได้ค่ะย่า ทรงทหารเหรอทรงนักเรียน
อะไรนะ ทรงทหารน่ะ
ทรงนักเรียนเนี่ย
อืม
ลานบินอ่ะเขาเรียกอ่ะ
ลานบิน
เออส่งลานบิน
เคยไปตัดที่โรงเรียน
อืม
ถ้าลานบินจริงๆตัดยากกว่าทรงนักเรียนนะคะถ้าลาน
อ่า
เออเออ
บินจริงๆมันจะเป็นสี่เหลี่ยมข้างบนนะคะ
เออใช่
จะตัดยากมากที่สุดถ้าคนไม่เก่ง
อืม
อืมลานบินใช่
จะตัดไม่ได้นะคะลาน
อ
ใช่
บิน
อื
ื
ม
ม
มันไม่เหมือนทรงนักเรียนนะมันจะต่างกันนะลานบินมันจะเป็นสี่เหลี่ยมปึ๊บเลยนะคะ
อืม อ
อ่ายายส
คือลาน
ืม
มอนทักทายเอฟ
บิน
ซี หน่อยห้าสิบเจ็ดคนแล้วตอนนี้
สวัสดีค่ะสัมอนชาแนลนะคะสมอนชาลอน
สวัสดีคร บ
ตอนนี้ยายสมอนตัดผมอยู่นะฮะ
อืม
เปิดบริการแล้วนะครับ
เปิดบริการแล้วที่บ้านกกอกนะครับผม
อืม
โอเค
ต้องหา shop เปิดที่แล้วนะ
บ้านกกอก หาช็อปเนี่ยฮะเนี่ย
เออเปิดเป็นทางการไปเลยนะครับ
ครับ
เปิดเป็นทางการแล้ว
เออ
อ่า ใช่ แล้วไอ้
ดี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 
ช่างผู้เอ่อของผู้หญิงก็มีใช่ไหม
ช่างผู้หญิง
มีมีหมดค่ะทำได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ
อ่า
ทำ
คะ
ทำได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
สีอะไรก็ได้หมด
ได้ได้หมดค่ะ
ทำสิ
อืม
อ่า โอ้เดี๋ยวจะสั่งแค่มาอีกอันนี้เอามาไว้ให้อ่าทำร้านสวยอ่าชั่วคราวเนาะยายสมอนเนาะ
ค่ะ
อ่าให้เขามาทำเราก็คิดค่าถูกๆเนาะ
ครับ
แอดชิดบอกตั้งแต่หลายเดือนที่แล้วแม่แม่ขนไปเลยขนเครื่อง
อืม
<laughs> ขนไปเลยเขาบอกแม่ทำผมเป็นเขาบอกแอด
อืม
เนาะ
ชิดบอก ตั้งแต่เขาไปสีขอครั้งแรกตั้งแต่ยังไม่มากกอก
แอดชิดเคยไป
อืม
สุรินทร์ตอนที่ไป
โอ
สุรินทร์
ทำ
้
เขาไปทำไอ้นั่นน่ะเขาไปทำเครื่องเ
ไอ้ไอ้ เครื่องเล่นให้โรงเรียนนะตอนนั้น
โอ
ครื่องเล่นให้โรงเรียน
นะแล้วยายสมอนก็ไปเจอแอดชิดมาแล้วตอนนั้นนะ
้ อ๋อ
ก็เขารู้ว่ายายสมอนทำผมเขาละเอ้าไปทำเปิดร้านเสริมสวยที่กกอกเลยแอดชิดบอก
อ๋อ
ก็เลยบอกโอ๊ย ไปยาก
อืมแต่
เอฟ ซี บอกว่ายายสมอนตอนเป็นสาวผมจะสวยมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ฮะ
แต่ก่อนเคยเดินแบบนะคะ
โอ
อืม้
สุดยอดเลยนะคะหนังแบบเก่าใช่ไหม
เดินแบบด้วยครับผม
ไม่ใช่เดินแบบเอ่อทรงผมนี่แหละค่ะ
อ๋อ
ที่แบบว่าใครมีร้านใหญ่ๆเป็นโรงเรียนนะคะไปเดินให้โรงเรียนด้วยแล้วก็ไปเดินให้ร้านด้วยค่ะ
อ๋อ ใช่
สมัยก่อนอะสมัยก่อนมันมีช่องสิบเอ็ดใช่ไหมคะ
เออ ใช่
เออก็ก็ไปเดินให้ช่องสิบเอ็ดด้วยออก
อือ
อืม
ออกวิทยุสมัยแต่ก่อนเขาออกสถานีอะไรช่องช่องอะไรนะไอ
หือ เดี๋ยวนี้กี่ปีแล้วยายสมอน
สถานีแห่ง หกสิบสี่แล้วค่ะ
หกสิบสี่แล้วเหรอโอ้โหยังสวยเลยหกสิบสี่
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอ้โหเนาะวิออส
อืม หกสิบสี่แล้วอะ
เนาะ
เท่า
อือหือ
มีเงินเดือนกินแล้วค่ะ
แม่
อ๋อ
มีเงินเดือนแล้วนะ
มีเงินเดือนแม่ผมหกสิบหก
อืม
มีเงินเดือนกิน
อืม
แต่ยังไม่มีเงินเดือน YouTube นะยายสมอนนะฮะ
เออ
อืม
ให้กำลังใจยายสมอนในการเข้าไปดูคลิปนะฮะดูโฆษณาให้ยายสมอนจะได้มีรายได้
โอ้ยย่าหนิงยิ่งทำมาแปดเดือนแล้วยังไม่ได้ มันไม่ใช่ง่าย
ยายหนิง อ๋อยายหนิงเริ่มเริ่มเก็บแล้วเหมือนกันใช่ไหม
เริ่มเก็บแล้วแต่ยังไม่ได้สักเดือนเลย
ได้หรือยังคะเงินเดือน
อืม
YouTube
ยัง
ย่าหนิงกกอกอีกช่องหนึ่งนะฮะ
ยังไม่ได้เงินเดือนรับพินมาแล้วไม่ใช่เหรอคะ
อืม พินได้แล้ว
แต่ก็ต้องรอครบถึงก็ถึงจะโอน
พิน พินได้เร็วนะฮะพินได้เร็วย่าหนิง
เนาะ พิวได้เร็วกว่าเพื่อนๆเลยไม่รู้
ขึ้นได้แล้ว
อืม
ได้เร็วแต่ว่า
แต่ว่าเงินยังไม่ได้
เงินได้ช้ากว่าเขา
ต้องรอที่เขาให้อะถึงเกณฑ์ที่เขาให้ถึงจะได้เงิน
<laughs> พินได้เร็วแต่เงินได้ช้า
อืม
<laughs>
แล้วจะเอามาเพื่อ
นะฝากช่องอีก
<laughs> อ่า
อะไรถ้างั้นอ่ะ
ช่องหนึ่งนะฮะย่าหนิงกกอกนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะสมอนชาแนลนะฮะแล้วก็วีออสชาแนลนะครับ
โอเค
ครับผม
อ่า
รอแล้วนะคะทุกคน
เอ๊รอจริงๆนะคะ
เยี่ยมนะครับผมโหมีช่างแล้วครับผม
อืมต่อไป
คือแค่ฟังตำแหน่งปัตเตอร์เลียน
ช่างบะช่างบ้านกกอกครับ
วีออสก็มั่นใจแล้วใช่ไหม
มั่นใจเลยครับผม
อืม ฟังแค่เสียงกับตำแหน่งมือของปัตเตอร์เลียนก็รู้แล้วนะว่าตัดดีนะครับ
ก็เรา ครับผมการตัด ความรู้สึกจะรู้เลยครับผมช่างถ้าเป็นช่างมืออาชีพ ถ้า ช่างฝึกหัดใหม่เราจะรู้สัมผัสดูรู้เลย
คุณสีพลอยนะรักยายสมอนค่านะฮะ
ขอบคุณค่ะ
วีออสนะฮะสวัสดีนะครับวีออสนะ เอฟ ซี นะครับ
อ้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กดให้แล้วค่ะ ขอบคุณนะครับ
วันนี้ว่าตอนเช้าว่าจะไปตัดผมพอดีเนี่ยเต่างอย
เออแล้วใครเป็นคนซื้อใบจะเลื่อนมา
ผมผมซื้อมาเอง
เขาซื้อมาเองเขา
เอาซื้อมาคิดว่ายังไงคิดว่าจะมาตัดหรือว่าคิด
ซื้อ คิดว่าตอนช่วงโควิดครั้งแรกนะครับ
อืม
คนไม่อยากเข้าร้าน
เขาร้านร้านเขาปิด
อ่า
อ่า
ร้านเขาปิดโอ้โหเป็นเดือนเลยฮะ
อ่า
สองสามเดือนน่ะผมเลยสั่งมาซื้อตัดเองเลย
จ้ะ
อืม
อืม
ตัดทรงแบบ skinhead เลยเบอร์สองเบอร์สาม
อืม
<laughs> ตัด skinhead เลยผมเลยซื้อไว้เลย
อืม
หาตัดยากนะที่กรุงเทพแต่ก่อนน่ะ
อืม
ไอ้ที่ช่วงโควิดอ่ะผม
อืม
ปิดหมดเลยนะยายายาจิ
อืม
ยาหนิง
อืม
ช่วงนั้นน่ะที่กรุงเทพนะ
จ้ะ
เอานิกกี้จะใช้บริการด้วยเหรอมานั่ง
เลยเอา
อืม
เออนั่งเฝ้าเลยนิก
เฝ้าอะไรตรงนี้
ฮะ
กี้นั่งเฝ้า
นิกกี้มันนอนเฝ้าอยู่ตลอดแหละนิกกี้นะ นอนเฝ้าปะนิกกี้ไปลงน้ำปะ อ่า
เดี๋ยวนี้มันไม่กล้าลงแล้วน้ำมันลึก
ยังไม่ รู้
มันเลิกลง
อืม ยังยังยังกล้าลงเหรอ
รู้
อืม
อืม
มันว่ายเลยนะ
โอ้
ต้องอากาศร้อนๆ
อืม
ถ้ามันร้อนนะมันลงแล้ว
อ๋อต้องร้อนใช่ไหมต้อง
ไม่
อากาศ
ร้อน
ร้องมันก็ลงค่อยมีวิธีให้มันลงอยู่
ร้อนมันเลย ฮะ
วิธี
มันมีมีเพื่อนพาไปอ่ะ
อ่ามันมีเพื่อนพาไปมันรอค่อย
ลอง
ถ้าค่อยพามาถ้าค่อยไม่พา
เออ
อ๋อมันรอย่าหนิงเหรอ
ไปมัน เอาลูกรองเท้าค่อยนี่
ย่าหนิง
อืม
มันจะคาบเอารองเท้าวิ่งเลยนะวันนั้นค่อยไล่รองเท้าถุงนู่นเขาหัวเราะค่อยมันวิ่ง
อืม
คุณต่อไหม
คาบรองเท้าค่อยวิ่งเลยค่อยไม่พามันไป
คุณ คุณแต่งขอบไหมของคุณน่ะ
แต่งได้นะ
เนี่ยเสือพาไปแต่งขอบไหม
แต่งได้ แต่ง อ๋อของเสือเหรอเสือจะแต่งกรอบ
เออ
ใครอยากใช้บริการของสมรซาลอนนะฮะ
อ่า
แล้วแล้วเสือตัดที่ไหน
ก็ต้องมาที่
เสือตัดที่ร้านเหรอ
ตัดที่กรุงเทพ
บ้าน กกอกนะฮะตลาดน้อยลุงพลนะครับ
อ๋อที่กรุงเทพ
ตัดบริการ
นี่มาแบตเตอรี่ยนตัดเลย skinhead เนี่ย
อ่า
<laughs> ผม
บริการทุกท่านนะคะ
ใช้เบอร์อะไรวะเบอร์สามอ่ะ skinhead ใส่เลยปั๊บ
นี่นะคะ คือการตัดผมของอ่า
ตัดเองได้เลย อันนี้ตัดให้
ยายสมรนะคะจะเป็นช่างตัดผมเสริมสวยมาแต่ก่อนแล้วมาทำ YouTube และพอดีอ่าช่างตอนนี้ร้านตัดผมเขาปิดเนาะอ่า
ตัดเองเลยนะเนี่ย skinhead อ่าร้านปิดครับ
วีออสก็เลยไปซื้ออ่า
คุณจันจิราสวัสดีค่ะเสืออยากรู้ทะเบียนรถลุงพลสามสองหนึ่งเจ็ดนะฮะแต่มันออกไปแล้วไง
บันไดมาไปซื้ออ่า
มันออกไปแล้ว
มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ
แบตเตอรี่เลื่อนบ่อะไรนะ
ออกไปเมื่อสองงวดที่แล้วแล้วเนาะนะฮะ
แบตแบตเตอรี่เออแบตเตอเลี่ยน
แบตเตอรี่มาตัดเองนะคะ
ทะเบียนรถลุงนะฮะสามสองหนึ่งเจ็ดนะฮะแต่มันออกไปแล้วนะ
แล้วก็พอดีได้ยายสมรมา
ตามไหมอะฮะ
เป็นช่างตัดด้วยนะคะ
เผื่อจะเป็นรางวัลที่สองอะไรแบบนี้สมมติ
แล้วก็เธอตัดผมให้วีออสก็เลยได้ตัดผมแบบ
สมมติมีลอตเตอรี่เนาะนะแต่ถ้าเป็นอ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ
อ่าไม่ต้องลงไปจ้างช่างแล้วทีนี้
underground อ่ะ
อืม
ถ้าเป็นแบบ underground นะมันน่าจะ
อ่าสบายไปแล้วนะคะตอนนี้
ต้องวัดดวงเอานะว่าจะออกเลขซ้ำหรือเปล่านะ
ใครสนใจ ติดต่อได้นะคะ
ทะเบียนรถลุงสามสองหนึ่งเจ็ด
ที่ตลาดน้อยบ้านลุงพลนะคะนี่มีอีกคนหนึ่งนี่
สามหนึ่งสองเจ็ด
คนนี้ก็จะมาตัดผมรู้ดินี่นี่มาแล้วนี่
สามหนึ่งสองเจ็ดนะที่มีคนแจ้งมา
อ้าวนี่ก็จะมาตัดผมใช่ไหม
ที่
ยายทำอะไรยาย
อ๋อ
สามหนึ่งสองเจ็ด
นี่ ยายสมอนตัดผมฟรีค่ะฟรี
โอ้ยายสมอน มานะครับ
ฟรีนะคะ นี่นะคะ
สมองเป็นช่างอีกได้นะไม่แน่เนาะไม่มีอะไร
เสือก็ตัดแล้วใช่ไหมเสือ
เฮ้ย
แน่นอนจริงๆนะ
ฮะ
วีออสไปตัดทำไม
ฮะเรื่องตัวเลข
ผมยิ่งน้อยอยู่
<laughs> อ้าว
เฮ้ย จะมีผมกับเขาเหรอเนี่ย
น้อยแต่ว่ายายสมอนทำให้เยอะได้เห็นไหมเยอะขึ้น
รอแล้ว เห็นไหมล่ะ
สมอนมีฝีมือ
นี่
เห็นไหม
เอาเหรอ
นะคะ
ทำเยอะขึ้นได้
อ่า
คุณดูสิเยอะขึ้น
อ่านี่
เออ
ไหมคะ
นะคะ
ข้างหลังนี่หล่อเลยแต่ข้างหน้าทำไมบางจังเลยอ่ะ
ใช่ ค่ะ งั้นคลิปนี้เราพอแค่นี้นะคะสวัสดี
ข้างหน้าเดี๋ยวเขา มาใหม่
เขามีวิธี
ค่ะ กดไลค์กดแชร์
เขา
กด
มีวิธีนะ
มีวิธีใช่
subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เออ ไม่หลอกแล้วตอนนี้
เออ ผมก็ว่า